ฮะ
บาท เพราะฉะนั้นท่านต้องดูกันให้ดีๆนะครับจับจ่ายใช้สอยเวลานี้
ทีมงานช่วยไปหาแบงค์พันมาสัก2
เอาละ
โลเลยครับ คืออย่างนี้ผมมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะเนี่ย
ครับ
แล้วก็ต้องดูกันนะครับคือ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาปลอมเหรียญ5ครับ
นี่ทีนี้ถ้าปลอมกันขนาดนี้ผมกลัวต่อไปปลอมไข่ไก่กันยุ่งนะ ทีนี้ ผมกลับมาเรื่องของผมนี่เดี๋ยวเรื่องข้อเสนอนะ
ครับ
คือผมเห็นว่าท่านสนธิก็ดีท่านจำลองท่านพิภพท่านสมศักดิ์ท่านสมเกียรติท่านสุริยะใสอะไรต่างๆนานานะท่านสละเวลาหน่อยฮะเพราะว่าท่านได้เหนื่อยมามากแล้ว เหมือนอาจารย์ประเวศวสีบอกไงพันธมิตรทำมามากแล้ว
โอ้
พันธมิตรอย่าทำคนเดียวให้คนอื่นทำบ้าง
อ๋อ เอาให้ประเวศทำบ้าง
ที่จริงก็เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์ต้องทำบ้าง
ให้ประเวศทำได้ ทีนี้ ก็เมื่อท่านเหนื่อยมามากแล้วพักผ่อนซะบ้างครับไปเดินตามตลาดไปเดินแล้วพยายามไปคนเดียวหรือไปส่วนตัวไม่ต้องมีนักรบสารพัดอาณาจักรล้อมไป แล้วก็จะได้ให้โอกาสพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาได้อานิสงส์จากชัยชนะของท่านเนี่ยเขาได้แสดงความสำนึกขอบคุณได้ จะได้เช็คเรตติ้งไงฮะว่าต่อไปพันธมิตรออกมาเนี่ยก็จะต้องยึดสนามบินอีก
นี่มานึกถึงพันธมิตรที่ประกาศชัยชนะเนี่ยถ้าจำกันได้ว่าหลังจากพันธมิตรชุมนุมแล้วก็เกิดการยึดอำนาจ 19 กันยาเนี่ยแล้วก็ไปเลี้ยงฉลองชัย คนที่ไปร่วมฉลองชัยกับ5แกนนำพันธมิตรก็คือจรัญ ภักดีธนากุล
อ๋อ
สะพรั่งกัลยาณมิตรประสงค์สุนทรีนะครับรวมกระทั่งพวกราชนิกุลที่ชอบแถลงข่าวตามโอนเล้งนะร้านโอนเล้งร้านผับเหล้า RCA เนี่ยก็ไปฉลองชัยภาพที่ปรากฏอยู่ในอินเทอร์เน็ตเต็มกันไปหมด
ครับ
นะครับปรากฏการณ์ว่าเมื่อพันธมิตรชนะรอบนี้เนี่ยไอ้คนเดิมๆเหล่านี้จะไปฉลองชัยกันด้วยอีกหรือเปล่า
ไปอีกก็คุณก็ตามดูดีๆกันแล้วกันเขาก็จะต้องไปฉลองกัน
ครับ
ทีนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีไหนลองเล่าให้ฟังที่ว่าแนวทางแนวโน้มมันจะไปยังไงต่อไปเนี่ยเมื่อจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณวีระครับพอศาลรัฐธรรมนูญเขาตัดสินแบบนี้เนี่ยก็ทำให้นายกรัฐมนตรีและบรรดาคณะรัฐมนตรีที่เป็นสสหรือเป็นกรรมการบริหารพรรค
ครับ
แล้วถูกตัดสินว่าไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็พ้นจากตำแหน่งทันที แต่ว่ารัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็ยังคงรักษาการอยู่
อ๋อ
แล้ววันนี้ล่าสุดก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาการนัดพิเศษ
ครับ
แล้วเขาก็สรุปว่าให้รองชวรัตน์ ชาญวีรกูลรักษาการนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็แบ่งกระทรวงที่ว่างเว้นเนี่ยให้รัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่เหลือนี่ดูแลรับผิดชอบ
ครับ
เช่นกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเกลี้ยงเลยครับเพราะว่าไม่มีรัฐมนตรีช่วย และพี่ศรีเมืองของผมเนี่ย เป็นรัฐมนตรีว่าการและเป็นกรรมการบริหารพรรค
ก็ไปแล้ว
ฮะ
นี่คนเราเป็น2 เดือนเว้น5 ปี
เอาละแต่รวมความว่าไปก็ต้องตั้งคนดูแลแทน
เอาละครับ
ก็จะเดินไปแบบนี้แล้วก็ จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ฮะ
เพื่อเลือกตัวผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ฮะ
ในชั้นนี้เข้าใจว่าเป็นวันที่ 8 ธันวาคมที่จะถึง
ครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมีการตัดสินยุบพรรคเนี่ยได้มีการยื่นเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญไว้อยู่แล้ว
ครับ
เพื่อที่จะประชุมพิจารณาผ่านร่างบันทึกความตกลงต่างๆที่จะใช้ในการประชุมสุดยอดอาเซียนบวก 6 ที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ เอาละ
ซึ่งขณะนี้เรียบร้อยครับคือร่างความตกลงจะเข้าประชุมสภาก็ต้องเลื่อน การจัดประชุมก็ต้องเลื่อนไปเดือนมีนาคมเรียบร้อยเพราะปิดสนามบิน ครับ
ก็รวมความว่าอย่างนี้รวมความว่ามันไม่มีสุญญากาศทางการเมืองอย่างที่ได้มีการพูดจากันหรืออย่างที่มีนักวิชาการหลายๆสถาบันหลายๆมหาวิทยาลัยพยายามจะออกมาสร้างความชอบธรรมโดยการบอกกับสังคมว่า บัดนี้ได้เกิดสุญญากาศทางการเมืองแล้ว นะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องดึงเอาวิธีการมาพิเศษมาในการบริหารประเทศนั่นก็คือหนึ่งตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
ครับ
นะสองตั้งรัฐบาลพลิกขั้ว
ครับ
นะหรือสามยกเว้นการใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา คือนี่คือสิ่งที่นักวิชาการเมืองไทยนำเสนอต่อสังคมไทย เพราะฉะนั้นผมถามคุณณัฐวุฒิเพื่อให้แน่ใจก็คือว่าคุณณัฐวุฒิอธิบายแล้วว่ามันไม่มีสุญญากาศครับ ไม่มีสุญญากาศเมื่อไม่มีสุญญากาศทุกอย่างก็เดินไปตามรัฐธรรมนูญ นะฮะ
คือคุณวีระประทานโทษนิดเดียว มันไม่มีสุญญากาศแน่แต่ผมว่างานนี้มีศูนย์โอกาสครับ
คนศูนย์โอกาส
มีฮะ
มันธรรมดา
เพราะว่าถ้าใครก็ตามที่อยู่อีกขั้วหนึ่งของรัฐบาลแล้วจ้องจะเป็นนายกอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าทางจะศูนย์โอกาส
คือบางทีเนี่ยนักวิชาการเนี่ย คือมักจะใช้โอกาสแบบนี้ในการทำลายเหยียบย่ำ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ไม่ใช่แล้วก็จะไต่เต้าขึ้นมาเป็นใหญ่ด้วย
บาง ครับ และบางคนเนี่ยนะครับหายไปตั้งนานรอจังหวะมาว่านายกสมชาย ชายกระโปรง ทั้งที่ตัวเองก็ซุกผ้าถุงอยู่นั่นนะ
เอาละครับนาทีสุดท้ายของเรามา
คืออย่างนี้ ที่บอกว่าศูนย์โอกาสเพราะว่านิดเดียวฮะเพราะว่าแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีเมื่อวานเขาประกาศในที่ประชุม
ครับ
ว่าจะจับมือร่วมกันกับ6พรรคร่วมเดิมแล้วตั้งรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปตบมือกันลั่นห้องประชุมครม.เมื่อวานนี้
นั่นก็แปลว่าไม่มีการพลิกขั้วใครที่เป็นรัฐบาลอยู่เดิมก็จะจับกลุ่มกันเป็นรัฐบาลต่อไปใครที่เป็นฝ่ายค้านโดดเดี่ยวเดียวดายเป็น
ครับ
home alone อยู่ก็จะต้องเป็นฝ่ายค้าน home alone ต่อไป วันที่8 ธันวาคมนี้ก็จะเป็นวัน
มันผมก็เห็นใจรัฐบาลเงาเหมือนกันนะครับนายกเงา
ก็ต้อง
มันต้องเปลี่ยนตัวครับ
วันที่8นี้จะมีการประชุมนะฮะ
วันที่8ก็มีการประชุม วิสามัญไม่ใช่เลย
มันจะมีใครเข้าสภาไปด้วยผลีผลามแล้วยกมือเสนอชื่อโดยวู่วามอีกไหมครับ
ไม่ปัญหาก็คือว่าต้องไปขออนุญาตท่านพันธมิตรได้ท่านอนุญาตได้ประชุมเลยครับ
อันนี้ก็แล้วแต่อนาคตนะครับแต่ว่าผมก็เรียนท่านผู้ชมท้ายรายการนี้ว่า บ้านเมืองไม่มีสุญญากาศทางการเมืองทุกอย่างเป็นไปตามครรลองและจะต้องเดินไปตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ นั่นก็คือเราก็จะมีรัฐบาลใหม่ก็ไม่เกินวันที่ 8 นะครับ ส่วนใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรยังไงต่อไปนั้นไว้ว่ากันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้เวลาของเรา
ขออภัยฮะ
มีนิดเดียว
พรุ่งนี้มะรืนนี้เขามีรายการพิเศษ
ของเราไม่มีเลย
ครับผมงดเว้นนะขออภัยผมเพิ่งได้รับแจ้งเลยลืมแจ้งคุณวีระ
ถ้าได้แจ้งมาอย่างนี้แล้วก็เป็นอันว่าน่าเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วครับเราก็เว้นเพราะว่าเป็นการถ่ายทอดงานสำคัญก็วันไหนพบกันก็ถือว่าวันนั้นก็แล้วกันนะครับ
ครับ
มันเจออีกทีวันไหนนะ
วันที่6
วันที่ 6คือวัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์
อ๋อรายการวันอาทิตย์พบกันค่ำวันอาทิตย์กันแล้วกันครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ